ไม่ต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ได้
เมื่ออีนางมันไม่กินยูเอ้ย มันไม่กินสับปะรดนะ
กินแต่พิซซ่าแล้วของฉันจะหมดแล้วค่ะ
เราใส่พริกเยอะเกินไปเผ็ดอะ
อืม
มันย้อนแสงทำไม
บ้องเสียงหรอก ไม่เป็นไร อ๋อ
ใส่พริกเยอะเกินอ่ะ
โอ้โหเอามือปิดกล้องทำไมวะ
ลอยข่อยแน่นะ หืมดูดิพริกเป็นผงเลยใส่เยอะเกินไปหืม
ไปอยู่ให้พี่ใส่
เคาะเคาะ
คิดว่าไม่เผ็ดเหรอ หนูเป็นคนไม่กินเลยละแป้ง มาแปลกๆแต่ว่ารสไง
เปรี้ยวเกิน
ไม่กินอันนี้นะคะเราจะไม่กินแป้ง แข็ง เอาอีกอันนึงไหม
กินครับ แต่เราจะกินแป้งนะทุกคน น้องมินไม่กินแต่เราจะกินครับ
ก็ปกติเราไม่กินนี่นะ
ก็เราจะกินอ่ะ
เอาไว้ก่อน
โอ้เรากินผิดปะ
อุ้ยอยากกินพิซซ่า
โอ้ยแม่อะไรเนี่ย
กินด้วยได้ปะ
ได้
ได้
ไหนอะขออันนึง
อย่างนี้ไง
อือหือ
อย่าทำกล้องหนูล้ม
ไหนเอา
เอามา
ไหนอะซอสไม่มีซอสเหรอพี่มิน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะใครขโมยซอสหนูไปหนูวางไว้ในถุง
ไหนอะถ่ายอะไรกัน
ไม่รู้ ซอสหนูอยู่ในถุงที่หนูแกะไปแล้ว อยู่ไหน
อืม
ซอสที่หนูแกะไปแล้วอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไงซอสของฉัน อันนี้ก็ควรถอยไปนะ
ถ่ายอะไร TikTok เหรอ
อุ้ย
อะไรทำอะไร
ไม่ใช่ TikTok YouTube
รีวิวพิซซ่าเหรอ
อยู่พิซซ่า
ไม่รู้พี่ไกด์อยากถ่าย
กินพิซซ่า อันนี้
เดี๋ยว
ไม่ให้เห็นขวดให้เห็นแค่อันนี้
มันก็เห็นขวดอยู่ดีป่ะพี่
เห็นแค่อันนี้ไง โอเคพอละเดี๋ยวปวดท้อง เพราะว่าเมื่อวานฉันก็กินไปเยอะอะ แต่จะกินไหม
กินสิแต่น้ำฉันยังเป็น น้ำเปล่าอยู่เลยไม่เป็นไร
ก็แกก็กิน
โง่ทำไมก็มีแก้วนี่หว่า
ฮะ ฮะฮาไลดักเว้ย
อะไรวะ พี่แกเป็นอะไรอ่ะ
แม่เป็นอะไรทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะ
อืม
ทำไมอะมันแข็งเหรอ ว้ายร่วง
ไก่
แม่ใจเย็น
พี่แกทำอะไร ไม่แกล้งหนูเลยกับพี่อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเติมใหม่ ฮะฮาไลดัก ก็จะกินมันนี่
ไอ้เทดีๆมันหก
พอ
ไอ้ชวนอัน
ช่วยฉันนักเอง
เกินอะไรล่ะ
ยิน
อ่ะตักน้ำแข็งในกระติกครับ
อีกหน่อย
เดี๋ยวเห็นนี่ไง
อะไร ทำโค้กแหละ
ชิ้นแรกยังไม่หมดเลยน้องกินเอ้ย น้องวินสองชิ้นแล้ว
ถ้าพี่ไก่ใส่เผ็ดอ่ะมันจะเผ็ดไง
แสบปากไปหมดแล้ว
อ้าว
แค่นั้นเองเหรอ
เป็นเสียงเดียว
ก็จะไม่เยอะเอาครึ่งเอาไม่ต้องเต็มก็ได้
อ๋อ
อุ้ย
เพราะร้อน
ได้ผลละ
โคตรร้อนเลย
ไม่มีไม่มัดแม่จะมัดให้ไม่มัด
จะไม่ต้องมัดแล้ว
อื
ได้เลย
ม
พอแล้ว
ฝรั่งเป็นอย่างนี้เลย
เอาไหมกัน
แป้ง
ไก่กินไม่หมดหรอก
แข็งมาก
ไม่แข็ง
ซื้อนานแล้วเหรอพี่มิน
ฮะ
ซื้อนานยัง
ก็ซื้อตอนจะมา
เหรอ
ไหนลองหน่อย
เขาทำอะไรกันเว้
แน่
ย
ที่มันไม่มีกลิ่นเพราะหนูกินดมดมจนกลิ่นหมดแล้วอะ
เหรอ
ดมจนกลิ่นในรถหมดอ่ะ
กวางลองออกกล้อง
เอ้ยโอ้ย
พี่กวางออกกล้อง
นิดเดียว
โอ้ยเขา
โอ้ยเป็นหมดละ
เขามีการอัดวิดีโอกันด้วย นึกว่าเขาไลฟ์สด
ตัวกินไม่หมดหรอกไอ้
หมดละ
เขาไลฟ์สด
เออพี่ไก่น่าจะไลฟ์สด
ยังไงอะ
เอาให้หัว
ดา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 อีกหน่อยเดี๋ยวจะแย่งกินอีกหน่อยเดี๋ยวจะแย่งกินโอ้ย
อ่ะ พอไหม
เนี่ยฝรั่งกิน
อัน
ทีแรก
อย่างนี้
นี้โดน
ไม่กินยังไม่กินอีกเหรอเนี่ย
โดนทวดแย่งไปแล้วทุกคน
ไม่เป็นไร
สับปะรด เรากินแต่น้องมินไม่กินไม่รู้เป็นไร
ไม่ชอบอ่ะ เหลือครึ่งอันแล้วค่ะ
หืม
หืมมะเขือเทศ
เรามาบ่นอะไร
เอา
ใจเย็นใจเย็น เอา
ด้วยแมลงวันตอมนะสะบัดหน่อย
อืม พูดเนอใส่กล้อง
ไม่มาอะไรเที่ยวไม่คอย
สับปะรด
สับปะรด สับไป พอปอลอ
ตอนถ่ายก็สนุกนะแต่ไม่ไม่นึกถึงตอนตัดเลยอะใช้เวลามาก
สับปะรด อืมสองนาทีเองสุดยอดมากเลย
สุดยอด
ตัดไม่เป็นละ
อ่า
แต่ background สวยมากเลยนะ
เมื่อกี้ไปทำงานบ้านเพื่อนจะกินส้มตำบ้านเพื่อนแต่ เขาโทรตาม
อืม
แล้วกลับ
ใครตำ ซื้อ
ยายผู้
ฮะ
ยายชมพู่
ไปทำที่ไหนเนี่ย ไม่ได้บ้านฟรีเหรอ
บ้านไอ้ชมพู่ นี่แหละกลับไปบ้านพี่ทีนี้ไม่มีคนไปไงไอ้ชมพู่ก็ให้ไปที่บ้านมันก็เลยไป
ไม่ได้เวียนอะนะ น้องชมพู่โทรมาหาแม่ทำไม
โหผิดมั้ง
อ้าว น้ำมันใส่ดี
ก็เริ่มอิ่มละ
อือหือ
หืม
ใช่เริ่มอิ่มละ
เดี๋ยวมาก่อน
อืม มันเป็นขนมปังอะ
ขนมปังที่หนามากเลย
หนูกินเคยกินน้ำที่ปังแบบนี้อร่อย
หน้าอะไรไม่รู้ทุกคน
ฮาวาเอียน
ใช่หรอ
ก็มีมีสับปะรดอะหน้าอะไรวะ หน้าฮาวาเอียนมั้ง
ใครรู้บอกหน่อยดิ
หน้าฮาวาเอียนนั่นแหละ ปกติกินแต่ฮะหน้าฮาวาเอียนหนูกินหน้าอื่นไม่ได้
หนูมีอันที่สามแล้วเหรอ
อืม
สองสิ
อ๋อเหรอ
อืม พี่เมนชอบเหรอ
อือหือ อืมสังเกตตัวดำๆบินนะ
แมลงวัน
<laughs> พูดอะไรออกไปอ่ะ
แมลงวัน แมลงวันก็คือมีตัวเดียวแต่นี่เป็นแมลงแท้
แมลงวันมีตัวเดียวนอกนั้นเป็นยุงหมดเลย ทุกคน
แมลงสามสิบตัวเรียกว่าแมลงอะไร
ไม่รู้
แมลงเดือน
โอ้ย ถ้าเกิดว่า แมลงมีอายุเกินสองวันเอ้ย มีอายุเกินหนึ่งวันเขาจะเรียกว่าแมลงอะไร
แมลงวัน
แมลงสองวัน
แล้วบอกหนู
ก็มันมีอายุสองวันแล้วอ่ะ เกินหนึ่งวันไปแล้ว ยังงงอีกอ่ะ
ใหญ่ ไม่เข้าใจเลยจริง
อือหือ ชะอมทอดไข่
ๆเริ่มอิ่ม เริ่มอิ่ม อ่ะทำไมตั้งเก้านาทีของหนูได้มากสุดสี่นาที
อิ่ม
กินหมดอันนั้นเลย
แล้วก็อิ่มละ
โรยไม่ขึ้น
รู้สึกว่าชะอมทอดไข่อร่อยกว่าพิซซ่าอีกนะทุกคน จริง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 
เหรอ
จริงจริงจริงจังอม
พ่อเหลือหยิบมาหน่อยนึง พ่อเหลือหยิบมานิดเดียว อันนี้เหลือตั้งเยอะแต่อิ่มแล้วเนี่ย
โอ้ยหก
ยัง
อ้าว
เหลือแค่นี้ เหลือตั้งเยอะอะ เหลือนิดเดียวแต่อิ่มเหลือตั้งเยอะแต่อิ่มแล้วดูสิทุกคน
อะไรเหลือต้องเยอะเหลือนิดเดียวเหลือต้องเยอะเหลือนิดเดียวอยู่นั่นแหละโอ้
เหลือตั้งเยอะแต่อิ่มแล้ว ไม่ไหวแล้วไปล้างมือดีกว่า
เราใส่กล่อง ถุงมันไม่เก็บปะน่ะ
ฉันกินนะ
ถุงอ่ะ
กินต่อนะแกไม่กินแล้วเหรอ
ใครจะก้นวะ ไม่รู้
ใส่ใส่ผักบุ้งก็ได้นะคะ
ไม่กินแล้วเหรอ กินต่อนะแต่กินแค่หน้ามันเพราะว่าขนมปังแข็งแข็ง
กินไม่หมดก็ใส่กล่องไป
บ๊ายบายทุกคนอิ่มแล้วบ๊ายบายไปแล้ว